กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เอาอย่างไรกันดีนะครับ FC นะครับผม <laughs> สงสัยต้องรวมฮิต ติดมือหรืออะไรนะฮะโปรโมชั่นอะไรเพราะมันก็มีใหม่รวมเก่านะครับผมก็จำไม่ได้ในใหม่ในเก่ามั่งนะผมเอามาคัดดูทุนที่ว่า พอ แบบอยู่นานหรือบางองค์ก็แบบ เพิ่งได้มาก็ทุนไม่แรงก็เอามาผสมเลย นะ FC เอาเป็นว่าเป็นคิดว่าโปรโมชั่นปีใหม่แล้วกันนะครับ FC นะ FC หลายท่านแบบขอกันมามากนะเรียกว่าโอ้โหหลายสิบท่านนะโปรให้หน่อยเพราะว่า หลังปีใหม่เนี่ยเงินหมดนะครับแบบว่าไปใช้เยอะเลยบอกว่าไอ้ช่วงเทศกาลเนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะเป็น สงกรานต์ปีใหม่เนี่ยโอ้โหคนใช้เงินกันเยอะนะสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยใช้เงินกันเยอะมากเทศกาลหลักๆเลยนะครับก็เข้าใจนะวันนี้ผมเอาอย่างนี้ นะครับเนี่ย คาเขาไปเลยนะครับเคยเปิดหลักหลายพันหลายหมื่นนะเป็นหลักหมื่นนะครับผมเอาองค์ละ 2,000 นะครับ FC นะเท่านั้นยังไม่พอ 2,000 2 แถม 1 ไปเลยนะครับ FC ไม่ต้องสนใจต้นทุนแล้วบางองค์ผมก็จำได้บางองค์ก็จำไม่ได้นะครับนะฮะจำได้เดี๋ยวบอกทุนมาเท่าไหร่นะฮะเอาไป 2,000 นะ2แถม 1 ไปเลยนะ3องค์ 4,000 องค์เดียว 2,000 นะไม่ลดเลยนะครับ FC 2 องค์ก็ 4,000 นะครับผม2แถม1นะ3องค์ 4,000 ไปเลยนะครับอ่ะ ดูกันเลยนะครับ FC นะเริ่มจากอันไหนก่อนอ่ะเนี่ยจากอันเนี้ยเนี่ย นะเคยเปิดอยู่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับอ่ะนี่ฮะพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศนี่ก็ อันนี้ก็ต้องตี ไม่หลวงพ่ออิ่มก็หลวงพ่อยิ้วไปโน่นแหละหายากนะครับผมนี่เจอเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยเปิดกัน 4-5 พัน นะครับฟอร์มนี้นะเปิดกัน 4-5 พันเนื้อหาแบบเนี้ยนะครับ FC เนี่ยยังไงก็ต้องเปิดกันอย่างนั้นแหละนะฮะนี่เอามาผมได้มาจาก น่าจะจากงานสามชุกต้องที่เดือนนี้ละ เนี่ยมีกิ่งนะแท้ดูง่ายแท้ดูง่ายมากๆนะครับผม ชูข้างนอกเนี่ย ขายกันเนี่ยยังไงก็เปิดกัน 4-5 พันโดนกันไม่ต่ำกว่า 3,000 นะฮะฟอร์มดีๆอย่างนี้ลำๆเขียวๆเก่าถึงยุคแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ หลวงพ่ออิ่มนะไม่หลวงพ่ออิ่มก็หลวงพ่อยิ้วสายจังหวัดสุพรรณนครปฐมอะไรประมาณนี้นะครับ FC นะฮะเมื่อก่อนสมัยก่อนขายหลวงพ่อเงิน นะครับ นี่ 2,000 นะ2แถม1นะครับแล้วก็มา เนี่ย ปิดตา เนี่ย ผงคุกลักโอ้โหมันจะหากันง่ายๆนะครับแบบเนี้ยพิมพ์ดักแด้พิมพ์ตัวหนอนอะไรแล้วจะเลือกกันนะ ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะลืมไปแล้วเนี่ยผมได้มาจากไหน น่าจะงานกำแพงเพชรหรือเปล่า นะครับเคยเปิดอยู่ 4-5 พัน นะครับวันนี้เอาไป 2,000 แล้วก็2แถม1ด้วยนะครับ FC นะฮะสนใจเรื่องรูปอะไรก็ทักมานั่นก็ได้นะครับ FC นะฮะวันนี้ผมอาจจะลงช่วงหัวค่ำนะเพราะเนี่ย นั่งทำตอนเย็นจะทำตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้วพอดี คุณแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะฮะ ทำใจเลยนะฮะคนแก่เนี่ยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ดราม่าอะไรนะครับผมเราสู่กันฟังเฉยๆนะครับ FC นะเราเป็นลูกเราก็ต้อง ดูแลนะครับต้องดูแลนะพ่อแม่ยาม เก็บยามป่วยนะแม่ผมนี่ก็ช่วงก็ ป่วยบ่อยกระเสาะกระแสนั่นแหละครับแต่เพราะเรื่อง อาหารการกินนะท้องเสียอะไรต่างๆก็ต้องคอยระวังเลยนะฮะคนเฒ่าคนแก่ เราก็แก่แล้วเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็แก่แล้วเหมือนกันนะฮะ48 49เลยนะจะ50แล้วเนี่ย นะครับโชคดีที่ยังเอาตัวรอดประคองตัวรอดได้นะครับผมนะฮะ ถัดมาเนี่ยนี่จำทุนได้เลยนะเนี่ยซื้อมา โอ้โหเกือบ 5,000 นะ เนี่ย 4,000 กว่านะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อพรหมเนี่ยก็เอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นะก็ไม่รู้ยังไงอ่ะนะเคยมีมาต่อกัน 3-4 พันอยู่แต่ผมไม่ได้ขายนะครับ FC เนี่ยนะฮะ ไม่ได้นะฮะเนี่ย เหรียญหลวงพ่อพรหมนะเหรียญบาทน้ำมนต์นะเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะ ปี07นะฮะเนื้ออัปปาก้านะสนิมเก่านะครับผมเราก็ไม่รู้หรอกครับเก๊แท้อะไรยังไงแต่มีคนมาต่ออยู่เรื่อยแหละนะครับผมแต่ผมก็แหมดึงนะกะครับหมดจากคลิปนี้ไม่โดนกันเดี๋ยวผมก็เอามาเปิด 7,000 8,000 เหมือนเดิมนะครับ FC นะ ขาดทุนแน่นอนวันนี้นะเอาไป 2,000 นะ1แถม2แถม1นะ2แถม1ไปเลยนะครับ FC 2,000 2แถม1นะครับเลือกกันได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะ สมเด็จอันนี้น่าจะเพิ่งได้มาเนี่ย บางขุนพรหมหรือเปล่าพิมพ์เส้นได้เป็นพระกลัว นะฮะเนี่ยเคยเปิดอยู่ 5-6 พันอ่ะเนี่ย ลืมทุนไปแล้วนะครับน่าจะซื้อแบบ หลายๆองค์รวมกันมาน่าจะ 4-5 องค์น่าจะหมื่นกว่ารวมซื้อกันมาแล้วไม่รู้ว่าขายอะไรไปได้มั่งนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยพระกุกุคาบแม่นๆเลยนะครับ นี่ฮะเอาไป 2,000 2แถม1นะครับ FC นี่ก็ซื้อมาน่าจะ 3,000 กว่าคิดดูดิ FC เนี่ยเขาบอกงาแกะนะครับเนี่ยใครจะไปหาซื้อได้ถูกๆหรอครับแบบนี้ นะฮะเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะไปซื้อได้ถูกๆแน่นอนนะฮะเป็น หมูป่านะฮะแกะเป็นรูปหมูป่านะครับเนี่ยแล้วก็มีจานด้วยมีไหมโทษทีนะมีไหม มีนะฮะมีจานนะครับผม นะ หมูป่าเนี่ยก็ต้องตีเป็นอะไรฮะอาจารย์เฮงอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะฮะ หลวงพ่อเดิมอะไรเราก็ไม่รู้นะ FC นะฮะ เนี่ยงาแกะนะครับ FC นะหาซื้อที่ไหนได้แล้วครับเนี่ยเอา ราคา 2,000 นะครับแล้วก็2แถม1ด้วย นะครับ FC เอาไปเลยนะครับ โปรโมชั่นกันไปนะครับนี่ก็เนี่ยพิฆเนศสำริดนี่ก็อยู่มานานแล้วนะครับ FC นะฮะ เนี่ยเก่าแท้ดูกันง่ายๆนะครับอย่างเงี้ย ดูสนิมคราบ ความแน่นความเก่าเนี่ยของฝีมือ มีนะแต่ว่าทำได้ไม่ถึงแล้วครับทำได้คราบไม่ใช่แบบความเก่าแบบนี้นะไม่ได้เขียวอมสนิมแบบเขียวอมดำอมอะไรแบบนี้นะฮะ ดูวันหน้าโลหะดูเนี่ยนะฮะ เนี่ย ไปเจอนี่ไม่ใช่แล้วเป็นทองเหลืองสดๆนี่ก็ไม่ใช่เลยนะครับ FC อย่างเงี้ย นะเอาไป 2,000 2แถม1ไปเลย นะครับ FC นะใจจริงจะแบบเฮ้ย3 องค์ 5อะไรแบบเงี้ยเอา ซีบ่นมากันแบบอยากได้โปรแบบสุดๆเลยครับผมก็จัดให้นะครับผม นะแล้วก็อันนี้เพิ่งได้มาเลยเนี่ยนะครับ FC นี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับมันรวมมาหลายชิ้นนะครับ FC 3-4 ชิ้นนะหมื่นกว่านะครับเนี่ย FC ผมก็มาเปิดเท่าไหร่อ่ะ 6,000 หรือเท่าไหร่อ่ะเนี่ยนะกะจะเอาสักยาสัก 3,000 4,000 ผมก็เอาแหละ นะ ป่าเนี่ยบางทีต้องซื้อรวมนะต้องซื้อแบบตีรวมนะถึงจะ ได้ถูกนะ บางทีเขาเปิด 7-8,000 เรา ต่อชิ้นเดียวมันก็ไม่ได้นะนี่มีทองเก่าด้วยนะ เสียดายเหมือนกันนะแต่ว่าเอามาดึงหน้าพระนะครับ FC นะ ให้สะใจกันไปเลยนะครับ FC นะมีจานด้วยนี่นะฮะ 2,000 2แถม1นะครับนี่ก็นี่ลงบ่อยนะครับเนี่ยหล่อโบราณเนี่ยแท้ตาเปล่านะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอย่างนี้นะครับ เนี่ยสมเด็จพุทธจารย์โตรูปหล่อโบราณนะครับ เอาไป 2,000 2แถม1นะครับเนี่ยดูกัน2คลิปแล้วนะครับ โหนี่ก็ซื้อมาแพง เกือบ 3,000 มั้งเนี่ยตีต้นทุนเฉลี่ยแล้วเนี่ยองค์เนี้ยนะเป็นฤาษีไม้แกะเก่านะครับผมแล้วก็ลงสีลงอะไรนะ ของมาเป็นหลวงปู่บุญนะครับผมเบาว่องเลยนะ เบามากนะ น้ำหนักแบบเขาบอกถ้าเป็นไม้แกะอายุได้เขาจะเบา นะ เบามากนะครับผม ไม่รู้เกจินะครับ FC อ่ะ ไปเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ไม่โดนกันก็เดี๋ยวผม กลับมาเปิดเนี่ย 7,000 8,000 อีกนะครับผม นี่ นี่ โอ้โหนะ เนี่ย FC ไปหาที่ไหนได้ครับอย่างนี้ เนี่ย นะ ยังไงก็ซื้อมา ไม่ถึง 2,000 หรือยังไงเนี่ยองค์นี้ นะ โดยเฉลี่ยนะแต่คือเราเล็งองค์นี้เลยไงดูแบบโอ้โห แปลกตาไง นะฮะความเก่าอะไรต่างๆนะฮะเนี่ย 2,000 2 แถม 1นะครับ คือ3องค์ 4,000 นั่นเองนะครับ FC องค์เดียวก็ 2,000 นะครับองค์เดียวก็ 2,000 นะฮะ แล้วก็นี้ไม่แน่ใจลงยังอ่ะเพิ่งได้มา FC ไม่รู้นะ จำไม่ได้จริงๆนะขออภัยผมเบอร์หมดละนะแต่มั่นใจว่ายังไม่ได้ลงนะ เนี่ยนะกะจะเปิดสัก 7-8,000 เนี่ยอันเนี้ย ฟอร์มดีมากเนี่ยนะครับผมโหลานนะฮะแห้งเก่านะพระขุนแผนเคลือบนะ ขุนแผนเคลือบนะครับเนี่ย เก่า จำไม่ได้นะผมซื้อมาจากไหนไม่นครสวรรค์ก็วัดพิกุลทอง เนี่ย เพิ่งได้มาจริงๆนะ เนี่ย งานปลายปีต้นปีนี่แหละครับ นะฮะ เนี่ยเอาไปเลย นะ2 แถม 1นะครับผมอันนี้นี่ ซื้อมาเกือบ 2,000นะเปิดอยู่ 3,000เนี่ยมาเลยนะครับ FC รวมมาแล้วยังไงผมก็ถั่วเฉลี่ยยังไงก็นั่นแหละฮะยังไงก็ไม่ได้ ทุนคืนหรอกครับนะครับ FC แปะยิ้มพิมพ์นิยมแปะยิ้มนะครับ นะถือยังสวยอยู่น่ารักอยู่นะครับ นะฮะ เอาเลยนะครับ FC นะฮะ นี่นะฮะ ปู่ทวดนะ ผมได้มา3องค์เนี่ย2องค์หาไม่เจอไม่รู้ไปไหนไม่รู้ <laughs> ครับ FC เนี่ย น่ารักมากนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อว่านนะครับผมผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับมีมาต่อกัน 2,000 นะ เนี่ย 2,000 2,500 อะไรเงี้ยวันนี้เอาไปเลยนะ 2,000 นะ2 แถม 1นะครับ ไปเลย นะฮะเอาแบบ วันนี้บอกได้เลยว่า ขายที่แบบเอาไปขายต่ออะไรเงี้ยปุ๊บเอาขนมเลยนะครับ เพราะว่าผมว่าผม ขาดทุนเกินกว่า 90% แต่ละองค์นะครับขาดทุนเกินกว่า 90% นะครับ นี่นะครับนี่มีมาต่อเยอะเลย นะฮะแต่ไม่โดนกัน นี่นะ เขาเรียกว่า พระปิดตา พิมพ์ปั้น นะครับผม เนื้อเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ผมนี่แบบ เบอร์เนาะบนหัวแบบเป็นอะไรไปแล้วนะผม <laughs> เนื้ออะไรอ่ะ พ่ออะไรวัด เนี่ย ลืมจริงนะครับ FC นะมันเนี่ยมันอยู่ในหัวสมองนี่แหละนะครับผมแต่มันเป็นความจำสั้นอ่ะ นะตอนนี้คือเบอร์หมดแล้วผมอ่ะนะครับผม นะฮะ เนี่ย วัดอะไรปูเผือกวัดโมลีอะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ย เนี่ย นะครับอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ 2,000 2 แถม 1นะครับแล้วก็นี่นะครับมาถามกันเยอะนะเปิดอยู่ 7-8 พันนะครับ FC อันนี้ซื้อมา 2,000 กว่า นะครับ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 นะโดยเฉลี่ยนะซื้อมาน่าจะ4 องค์หมื่นนิดๆนะครับผมเนี่ยนะหลวงพ่อไป นะ ดูกระแสโลหะนะครับ FC เนี่ย ดูกระแสโลหะนะครับ เนี่ย นี่ นะฮะ เนี่ย เกิดโลหะกระแสสนิมแบบนี้ได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ FC หลายสิบปี นะครับหลายสิบปี นะฮะ โอ้เกกันก็ต้อง 40-50 ปีอะเกกันอย่างนี้นะครับ FC นะฮะ สนิมเนี่ยสนิมเขียวนะทำง่ายแต่สนิมแบบเขาเรียกว่าเนี่ยสนิมอย่างเงี้ยสนิมน้ำหมากขึ้นแบบเป็นเม็ดเม็ดแน่นๆฝังแน่นอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ใช่จะเกิดกันง่ายๆนะเนื้อเขาเหมือนหลวงพ่อเงินเหมือนอะไรทั่วไปเลยนะครับ FC เหมือนพวกอินโดจีนอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ไปเลยนะครับ FC ผมมาดึงหน้าพระนะจบจากคลิปนี้เดี๋ยวต้องกลับไปเปิดกัน 8,000 หมื่นเหมือนเดิม นะครับ ฮะ ถัดมานะครับโอ้โหนี่พิมพ์วิจาห้าชาย คมปิ๊บนะ นี่เป็นไงล่ะฮะเนื้อหาโลหะเนี่ยแต่พระเขาเหมือนกับเขา จึงใจเขาไปปัดไปขัดอะไรสักอย่างแต่ขนาดถูกการปัดการขัดเขายังคมปิ๊บอยู่เลยนะเนี่ยเส้นริ้วจีวรเป็นเส้นขนมจีนเลย นะพิมพ์ขี้จ่าห้าชาย นะครับเนื้อเขียวนะเนี่ย นะฮะดูริ้วจีวรคมมากเป็นพระที่สวยคมมากนะฮะ อาจจะแบบก่อนแบบหล่ออาจจะมีการเซาะแต่งพิมพ์เนี่ยนี่ อาจารย์นะถือว่าแบบหน้าใหม่ของวงการเลยอ่ะนะองค์นี้นะ หน้าใหม่ของวงการเลยนะ เนี่ย นะฮะ เสียดายเลยนะเสียดายเลยนะ ขาดทุนแน่นอนองค์นี้นะครับเอาไปเลย 2,000 2 แถม 1นะ วางใกล้ๆกันเป็นพิมพ์เดียวกันนะห้าชายเหมือนกันนะอันนี้ไม่สวยคมเท่าแต่ เนื้อหาผิวพรรณเดิมๆนะไม่ถูกล้างไม่ถูกปัดนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยเปิดหลักหมื่นตลอดองค์นี้นะครับเปิดหลักหมื่นตลอดนะครับ ขี้ตาห้าชายนะฮะเนี่ย ผมเห็นนะในหนังสือไม่ใช่ในเฟซนะเปิดกัน 80,000นะพิมพ์นี้เนื้อนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ FC นะเนี่ยกระแสโลหะอย่างนี้เลยเนี่ยดูใต้ฐานดิ นะครับ FC นะแค่เขาไปถ่ายรูปสตูนั่นเองนะเปิด 80,000 90,000 แสนกันอย่างเงี้ยนะ เนี่ย โอ้โหนะ สี่นัดนี้นะ คลิปนี้นะครับสุดๆจริงๆนะครับ จบคลิปนี้ไปหาไม่ได้นะ หาไม่ได้แล้วนะครับผม นะแล้วก็องค์นี้นะครับผมพิมพ์นิยมอันนี้น่าจะหลุดจองนะ พิมพ์นิยมผมตีลงพิมพ์นิยมช่างชาวบ้านนะมีเม็ดลงเม็ดแร่นะครับ FC นะองค์เขาจะใหญ่จะล่ำกว่าพิมพ์นิยมทั่วไปหน่อย นะเนี่ยมีเม็ดแร่นะดูโลหะเขียวนะดูสนิมนี่ FC นะ ดูสนิม ความเก่านี่นะดูนะ ดูนะครับเนี่ยดูดิ นะ เรียกว่าอธิบายด้วยภาพกันเลยอ่ะเนี่ยดูดิ FC ดูเนื้อเนี่ยขยายดูเนื้อกันเนี่ยดูตามุ้งดิ นะโอ้โห นะ FC นะ เหมือนได้เปล่านะวันนี้นะครับ โปรโมชั่นสุดๆนะครับผมนี่ฮะ 2,000 2 แถม 1นะ3 องค์ 4,000นั่นเอง นี่ มานี้โอ้โหหลุดจองนะครับ FC ซื้อมาน่าจะ แพงเลยอะ 3-4 พันนะไม่ต่ำเหรียญเนี้ยชอบมาก FC ดูดิจะไม่ให้ชอบได้ไงอะดูฮะเนื้อตะกั่วเก่าแล้วก็คมมากนะ คมแล้วก็ดูคราบคลายความเก่า FC นะหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะฮะหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับปกติอยู่เปิดอยู่ 6,000 8,000 หมื่น นะ นี่ยันคมกิ๊บนะฮะ นี่เหรียญหล่อเก่านะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะเนื้อตะกั่วเก่านะตอนแรกดูนึกว่าสำริดเลยนะแต่ไม่ใช่หรอกฮะนะตะกั่วเก่าแล้วห่วงก็ตันๆด้วยไม่ได้เจาะนะ เสียดายเลยนะเอามาคลิปเดียวเนี่ยคลิปนี้ให้ 2,000 2 แถม 1นะครับ 2,000 2 แถม 1นะฮะ แล้วก็อันนี้เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะ โอ้จำได้ซื้อเบอร์ใหญ่มาเลยเนี่ย นะมันแท้ดูง่ายอ่ะนะ ดู นึกว่าเป็นแบบพระทางแบบ นี่ดูข้างหลังอย่างกับเหรียญ หลวงพ่ออะไรนะ ทางนครปฐมอ่ะ นะฮะซีเนี่ยเวลานึกอะไรแบบ เนี่ย นะ เนี่ยดูข้างหลังเลยนะพลิกมาหน้าเนี่ยโอ้โหนะ เนี่ยสุดๆเก่าแท้ดูง่ายอย่างเงี้ยเป็นพระที่แท้ดูง่ายแต่เราบางอย่างเราก็ไม่รู้ที่นะ ไม่รู้ที่นี่โอ้โหนะเสียวเต็ดเซียน ที่กินตับนะมาหลายคนแล้วนะครับผม เนี่ย โอ้หลังนี้ผมจะพูดถึงว่าเหมือนหลวงพ่อท้านะ เนี่ยผมไม่ค่อยจะลืมนะ เนี่ยโอ้โหนะ สี่วันนี้เนี่ย 2,000ทุกองค์นะ2 แถม 1นะครับแล้วก็นี่มานี่ หลวงพ่อเดิมอัปปาก้านี่เพิ่งได้มาเพิ่งลงไปคลิปเดียวเองนะเปิดอยู่เท่าไหร่ 6,000 หรือ 7,000 นี่แหละนะครับผม ซื้อมานี่ รวมทุนเนี่ยผม เกือบ 3,000 อยู่แล้ว 2,000 อัพนะครับ เนี่ยกะเปิด 6,000 เนี่ยกะจะสวนกันมา 3,000 3,500 อะไรก็โดนก็ขายกันแล้วนะกำไร 500 800 อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ องค์เดียว 2,000 นะครับ FC ถูกสุดๆหรอวันนี้นะครับตามฟอร์มพระนะจริงๆไม่ใช่แบบว่าผมไอ้องค์ละพันผมก็เคยขายนะครับ FC แต่วันนี้จากฟอร์มพระจากอะไรที่ผมเคยนั่นมาเนี่ยคือแบบ ราคานี่คือแบบโอ้โหถัวเฉลี่ย3องค์แบบ องค์ละพันกว่าบาทนี่คือว่าถูกมากนะครับ FC นะนี่พิมพ์นิยมนะเพิ่งลงไปเมื่อคลิปเมื่อวานเองนะฮะมือรอง นะฮะเนี่ยสุดๆเลยนะครับนี่ได้จากตลาดแยกโคโคเท่านะฮะนี่นะอย่างเงี้ยรอเวลาหน่อยก็ได้นะเปิด 8,000 10,000 แล้วก็มีคนมาต่อนะ 5,000 6,000 นะฮะ เนี่ยแต่ช่วงนี้คือเงินน้อยกันเอาไม่เป็นไรนะ ยอมให้เลยนะครับ FC นะยอมให้เลยนะครับนี่ฮะ ยอมให้ เนี่ย นะฮะ ไปเลย โปรวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ โอ้โหนะ FC เสียดายสุดๆเลยนะเพิ่งลงไปคลิปเดียวเนี่ย ผิวน้ำตาลนะ เปิดไป 8,000 หรือหมื่นเนี่ยโอ้โหนะพิมพ์มวยเขียนพิมพ์ใหญ่โอ้เห็นแล้ว FC ยังไงก็ นะ ยังไงก็ต้องแบบ อดใจไม่ได้แหละองค์เนี้ยนะครับเนี่ยฮะ ไปหาซื้อไม่ได้หรอกครับองค์ละ 4,000 ยังหาซื้อไม่ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยฟอร์มเนี้ย เนี่ย นะฮะ ผิวเรียกว่า อะไรมันเทศเลย นะฮะ แล้วก็นี่นะออกสำริดออกแบบไม่กระสิทธิ์เลยหลวงปู่สุขข้างอุนะครับเนี่ยเขาบอกแกะออกจากกรอบทอง นะครับเนี่ยเอาไปเลยนะครับ FC เศษเฉพาะวันนี้วันเดียว นะฮะ นี่ 2,000 2 แถม 1นะครับ นี่ โปร ต้อนรับปีใหม่นะครับ นะฮะ แล้วก็นี่อันนี้น่าจะยังไม่เคยลงอ่ะ นั่นไปเลยนะครับผมจำไม่ได้แล้วทุนมาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้โอ้โหนะ เนี่ยฮะ เนี่ยเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับไปหาที่ไหนได้ล่ะครับอย่างงี้นะเจอข้างนอกเนี่ยดูดิความเก่าเงี้ยนะซี เนี่ยผมว่าผมยังไม่ได้ลงนะเนี่ยได้มาใหม่เนี่ย คลิปนี้ไม่โดนเนี่ยผมเอามาเปิด 8,000 นะครับหลวงปู่สุขบัวเล็บช้างนะฮะกุวัดคลองขอมนะฮะ กุวัดคลองขอม เนี่ย นี่ นะฮะ กุวัดคลองขอม เนี่ย นะฮะ อันนี้ได้มาใหม่ เหมือนผมเพิ่งแกะออกจากถุงซีลอ่ะอันเนี้ยนะครับ เนี่ย สุดท้ายเอายัง นะฮะ อันนี้เพิ่งเนี่ยเมื่อคืนนี้เองนะครับอ่ะเนี่ย โอ้โหมาขอ 2,000 2 แถม 1นะครับ FC นะพระระฆังหลังค้อนเนื้อสำริดแดง นะเก่าบึกนะ ทุกต้นเลย นะครับแบบนี้ นะฮะ นี่ ครับ ใช่ว่าจะเจอง่ายๆแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็หลวงปู่สุขสำริด อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยโปรไปหรือยังนะครับแต่อยู่มานานแล้วจริงๆนะฮะซื้อมาแพงนะซื้อมา เกือบ 3,000 นะมั้งอันนี้นะ เนี่ย จำไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ตัดชิปนะฮะตัดชิปไม่ตัดช่อนะครับสำริดนะครับ 2,000 2 แถม 1นะครับ นี่ นะ รีบเลยนะครับ FC ใครที่แบบ ติดตามอยู่นะ รีบนั่นเลยนะฮะเพราะวันนี้คือ FC ก็พยายามแบบดูให้ครบนะดูให้ครบ3องค์3รายการนะฮะ3องค์3รายการนะครับดูให้ครบนะฮะ3องค์ 4,000 นะไม่แพงราคานี้ถือว่าถูกมากๆนะครับ FC นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม FC จะได้แบบรีบลงคลิปกันเนาะวันนี้ก็นานหน่อย20กว่านาทีอย่าว่าพาเยอะนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ที่ เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือ add ไลน์ที่สแกน QR code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC กันไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ